เดี๋ยวขออนุญาต นำชมหลวงพ่อพระประธานประจำพระอุโบสถ
ครับ
คือพระประธานวัดระฆังเนี่ยเป็นพระประธานที่มีพุทธลักษณะงดงาม
ครับ
ก็คือหน้าตาท่านั่งอะไรต่างๆโดยเฉพาะหน้าเนี่ยลักษณะหน้าจะยิ้ม เพราะนั้นก็เลยเป็นมูลเหตุให้ รัชกาลที่ห้าซึ่งเสด็จมาถวาย ผ้าพระกฐินพอเข้ามาแล้วท่านท่านมอง แล้วก็มีโอกาส ภาษาชาวบ้านกันแล้วกันว่าคุยกับคนที่ เข้าเฝ้าใกล้ชิดบอกว่าไปวัดไหนไม่เหมือนว่ามาวัดระฆัง
ครับ อืม
มาวัดระฆังทีใดพระประธานยิ้มรับฟ้าทุกทีไป
อืม
ชาวบ้านเขาก็เลยเรียกหลวงพ่อองค์นี้ว่าพระประธานยิ้มรับฟ้า
พระประธานยิ้มรับฟ้า
แฮปปี้ ยิ้มรับฟ้าใช่
นี่แหละครับท่านผู้ชม ความสวยงามของพระประธานยิ้มรับฟ้า ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน ท่านก็ยิ้มอย่างสง่างามอยู่เสมอครับ
นอกจากนั้นโยมมองขึ้นไป
ครับ
เหนือพระพักตร์เหนือพระเศียรขององค์พระอันนี้ก็คือนพประดลมหาเสวตฉัตร
อ๋อ
อันนี้เป็นเสวตฉัตรกลางกั้น
ฮะ
เหนือพระบรม โกศของรัชกาลที่หนึ่ง
อ๋อ รัชกาลที่หนึ่งเลยนะครับ
รัชกาลที่หนึ่ง
ครับ
ครับ
เป็นพระราชพินัยกรรมวาจาเมื่อเสร็จงานพระเมรุแล้ว ให้รื้อไปถวายเป็นพุทธบูชาพระประธานวัดระฆัง
ครับ โอ
เพราะด้วยเหตุที่ท่านมีความคุ้นเคยกับพระระฆังสมัย
้ ครับ
ครับ
ก่อนที่จะขึ้นครองราชย์
อืมผูกพัน